ขอบคุณทริปซัปโปโร พูดถึงรอยัลแคนวาสแล้วกันรู้สึกแบบว่าชอบมากเหมือนฝัน อากาศหนาวมาก โรงแรมที่เราอยู่ในสองคืนแรก โรงแรมรอยัลแคนวาสเพราะว่ามันตรงข้ามสวนโอโดริเลย แล้วก็อยู่ติดกับซัปโปโรทีวี ข้อดีที่นี่หรอ ใกล้สถานีรถไฟฟ้ามาก แต่บันไดที่เดินมาจ้ะ พอเริ่มแบบเหมือนกับจะใกล้ถึงโอโดริแล้วตั้งแต่ชินซัปโปโรใช่ปะ
อือ
ก็เริ่มเจอบันไดที่แบบว่าไม่มีบันไดเลื่อนอะเดินลงจ้ะ คือมันอาจจะมีแต่เราไม่รู้ไง เพราะเราทิศที่เรามา เราคือแบบ เราอ่านว่า West Exit อะมันคือแบบ แล้วมันก็เป็นบันไดบันไดอย่างเงี้ย มีแต่บันได escalator ที่ขึ้น บันไดเลื่อนที่ขึ้น อันนี้คือลง <laughs> ลงแบบบันไดธรรมดา ก็หอบกันไปจ้า
ถึงโอโดริแล้วแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ลากลงที่ชินซัปโปโรอย่างที่บอก แล้วก็มาลากขึ้นที่นี่แบบเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบว่าขึ้นปุ๊บแล้วถึงเลยนะ ไม่จ้ะตึงพักหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงถึงละ ตึงพักสองเลี้ยวอีกสองระดับ ก็
ปัญหาที่ส้มกลัวมากที่สุดกับการมาเที่ยวเองอ่ะคือการแบกกระเป๋าเดินขึ้นบันไดเพราะมันไม่มีบันไดเลื่อนอ่ะ
สุด
ก่อนหน้าเนี้ยจากสนามบินมาถึงเนี่ยอย่างมันยังมีบันไดเลื่อนจนถึงสถานีซัปโปโรพอจะไปซัปโปโรแล้วไปโอโดริ
<laughs> ใช่ สงสารส้มมากเพราะว่ากระเป๋าอะหนักสิบเจ็ดโลหนึ่งใบของอีนี่ <laughs> อย่าถามแบบว่า เอ้ยเธอเอา prop มาเหรอไม่ ฉันขน long john มา ฉันกลัวความหนาว แต่ฉันก็อยากเที่ยว แล้วก็ขนอะไรอีกอะก็จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะก็มีเดอร์มาเลียเสื้อกันหนาว
ของพี่ปอ ของพี่ปอสองใบยี่สิบกว่า แล้วประมาถั่วเฉลี่ยของส้มที่หนักสิบโลอะกลายเป็นว่าพี่ปอแบกของตัวเองไม่ไหวหรอกส้มต้องแบกของพี่ปอให้แล้วเอาของส้มให้พี่ปอเข็นยังจะอุตส่าห์ทำของเราเดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็ล้มอยู่อย่างนั้น
อันนั้นไม่เท่าไหร่ มีอะไรอีกอะโอ๊ยแต่หนูอึดนะบอกให้หนูแบบพอพี่รู้ว่าพี่ส้มแบบไม่ไหวแล้วสงสารนะพอเห็นบันไดขึ้นมา บอกส้มรอตรงรอข้างล่างให้รอตรงบันไดชั้นล่างสุดเลย นี่ก็รีบวิ่งเอาของตัวเองขึ้นมา <laughs> ที่ต้องรับผิดชอบ วิ่งไปแบบอันสีม่วงใบใหญ่สิบเจ็ดโลอะส้มอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องเอาขึ้นมา ทีละจุดตึงๆๆแล้วก็ขึ้นมาอีก สรุปแล้วขาขึ้นน่ะ กันยมนนะคนเดียวเลยนะเพราะสงสารส้ม กลัวส้มบ่น
มันล้าตั้งแต่ยกกระเป๋าเข้ารถไฟแล้วคือเวลารถไฟจอดเทียบปุ๊บประตูเปิดมันไม่ได้เป็นแบบเรียบเสมอกันไงมันต้องยกกระเป๋าขึ้นไปอีกแล้วแบบบางบางขบวนก็แบบสูงไงต้องยกแบบออกแรงแบบโอ้เหนื่อยมากเชื่อไหมแบบว่าปวดขามากแล้วก็ปวดแขนปวดหลังด้วย
นี่นี่แขนเป็นลูกเลยอะจะกดยังเจ็บอยู่แล้ว
อืม สรุปมาเที่ยวอ่ะไม่อ้วนหรอกผอม
ถามส้มว่าเหมือนมาเข้าค่ายเนอะเราต้องเปลี่ยนแผนทุกอย่างกระทันหัน เพราะว่า คือวันแรกบอกเลยว่านอนตาย
ตื่นสิบเอ็ดโมงแม่บ้านเคาะทำความเฮ้ยพี่ปอแม่บ้านเคาะปะวะ ให้พี่ปอไปคุย
แล้วกลับมานอนต่อด้วยนะจ๊ะ เอาเอาชีวิตออกไปเหมือนอยู่ไทยเลยจ้ะ
ได้กินข้าว
บ่ายสามได้กินข้าวคือเดินโตเตะดุกดิกดุกดิกกันไป และที่นี่นะสี่โมงกว่าแม่งเริ่มมืดแล้วอะ
สี่โมงกว่าพระอาทิตย์ตกแล้วจ้า
สุดมาก
แล้วพอสี่โมงกว่าพระอาทิตย์ตกคนก็เข้าบ้านเช่นกัน <laughs> แต่ว่าก็จะเป็นพวกหนุ่มสาวพนักงานออฟฟิศอะไรพอเลิกงานเขาเลิกห้าโมงเย็นหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่
อืม ใช
ก็ตามสถานที่พวกแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งกินดื่มอะไรเงี้ยคนจะเยอะ
อ่ะให้ดูมุมนี้ก่อน นี่คือหน้าต่างจากห้องเรา เตรียมตัวนะ one two go ว้าว ใกล้มาก เป็นการมาเที่ยวที่แบบอ๋อซัปโปโรทีวีเหรอ ฝั่งตรงข้ามเองจ้ะ อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า ไม่เหมือนในไทยจริงๆแล้วในไทยก็อาจจะมีแล้วนะ แต่เราไม่เคยเจอกัน มันเป็นตู้เช็คอินน่ะ เข้ามาปุ๊บก็พนักงานก็จะมาดูแลแล้วก็แบบว่าให้ you เช็คอินเอง เช็คอินเสร็จมันก็จะมีเป็นใบ ใบอยู่ในกระเป๋าไม่เป็นไรก็จะเป็นเหมือนใบเสร็จใบอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูก็ได้ จะได้แบบว่า โทษนะคะ
อืม
ใบอย่างนี้ค่ะ มี information ก็แบบว่าเป็นข้อมูลอะบอก check out time check in time emergency exit อยู่ตรงไหนบ้าง คีย์การ์ดเกี่ยวกับอารมณ์แบบว่า ถ้าหายต้องโดนปรับเท่าไหร่ ประมาณเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นแบบ say thank you อารมณ์เปิดห้องมาคือแบบตรงปกมากอะคือเป็นแบบว่ามินิมอลมินิใจ เป็นแบบไม้ไม้ แล้วก็อยากให้ส้ม pan มาตรงนี้ลำโพง นี่คือลำโพงนะตอนแรกฉันบอกว่าฮีเตอร์
นั่นว่าฮีเตอร์
แล้วก็บอกว่า ไม่ใช่นะ ดูไปดูมาบอกส้มไม่ใช่มันคือลำโพง แต่เรายังไม่มีเวลามาเปิดก็ลองเปิดกันตะกี้ แล้วแบบ อืมดี
ลำโพงก็เอ๊ะเดี๋ยวสงสัยทวงทำอะไรนี่
ใช่
อันนี้เครื่องแผ่นเสียงเล่นได้จริงๆด้วยนะ
เสียงเพราะมาก ลำโพงดีมาก ต้องใช้คำนี้แบบ เจ๋ง ห้องดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เก๋ ไฟ
ที่นี่เครื่องปรับอากาศเป็น
กลมๆที่
two in one ฮีเตอร์กับแอร์ก็ไปปรับเอา
อืม
อยากได้แอร์ก็ไปทำให้เป็นรูปรูปหิมะอยากได้ฮีเตอร์ก็ไปทำเป็นรูปพระอาทิตย์ <laughs> แค่นั้นเอง
เตียงนอนหลับสบายมาก หลับสบายจริงๆ วันแรกที่เรามาก่อน เราก็ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินชินโตเซะเพราะว่าเราตั้งใจจะไปดูโดเรมอนกัน แต่เราไม่คิดว่าชีวิตเราจะไปอยู่ตรงนั้นเลย สี่ชั่วโมงไง
จะฝากกระเป๋า
เราก็เริ่มหา coin locker พอเราออกจากออกจากตมแล้วเรียบร้อย เราก็มาหา coin locker ก็ search ดูตึ๊ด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 อยู่ตรงไหนวะอ่ะพี่ส้มบอกขึ้นข้างบนอ่ะขึ้นก็ขึ้น ขึ้นเสร็จอาจจะ information ฉันก็ถามเขาบอกว่า
โอ้
มีสองฝั่งเลย เราก็เลยแบบอืมสองฝั่งบอกว่า this lane คือเราไม่แน่ใจว่ามันมีแบบช่องเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแบบคู่ขนานนึกออกปะอาจจะแบบอยู่ behind หรือว่าเขาบอกว่า this lane เขาบอกว่าใช่ เราก็เลยเดินไปตามที่เขาบอก เอ้ามีจริง
แต่เต็ม
ๆ เราก็เลยลงข้างล่างพอลงข้างล่างคราวนี้ได้
ได้แต่
แต่
ไม่มีตังค์แลก
ใช้เวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นาง
แล้วก็ยืนฟังแต่เอากับแต่แต่ส้มเอากระเป๋าเข้าไปแล้วนะ เซตหนึ่งเหลืออีกเซตหนึ่งกลัวคนแบบเอ๊ะยืนทำอะไรอะไรเงี้ย
เหมือนจองไว้ก่อน
เออจองไว้ก่อน
หนักมากอ่ะ ใบนี้คือ สิบเจ็ดกิโล
เช่าไปหมดสามตู้
เดี๋ยว นางก็แบบว่าไปหาซื้อ
แล้วแต่แต่แต่ถามว่าทำไมพี่ปอไปนาน ไปได้อะไรมาบ้างไปให้ให้ให้ไปหมื่นเยนไปแลกตังค์คือมาจากไทยอ่ะมันไม่มีแบงค์ย่อยไงเขาตอนแลกตังค์เขาให้เป็นแบงค์หมื่นมา
อืม
บอกเอ๊ะไปแลกถึงไหนมองชะเง้อแล้วชะเง้ออีกไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ตอนแรกขึ้นไปเราจำได้แล้วไอ้ที่ขึ้นไปว่ามันมีร้านของเล่นอะไรเยอะแยะเลยพอไปดูแล้วแบบมันก็ไม่ใช่อารมณ์เราอ่ะแล้วก็เอ๊ะก็ยืนมองไปทางไหนดีวะอ้าว snow shop ไม่รู้หรอก snow shop คือร้านอะไรแต่ snow shop เดินก็ไปก่อน โอ้ยร้านแบบว่าร้านขายของฝากนู่นนี่นั่น เดินไปอีกมันก็ไม่ใช่ของเรา มันจะเป็นอารมณ์แบบเด็กน้อยๆกับแบบว่า ของฝากที่แบบเป็นผ้าเช็ดหน้า มันก็ไม่ใช่เราไม่ได้อยากได้เอาจ้าเห็นของกินไปเลยเดินของกิน อยู่ตรงนั้นน่ะ เอาอะไรดีว่าที่มันแบบว่า ราคายังไม่แพงแล้วเราก็แบบว่ากินได้ด้วย <laughs> กินได้แบบ มีความสุขด้วยนะ เป็นคนที่เสร็จไม่ดีคือกินแล้วต้องมีความสุข เสร็จก็แบบเดินไปไอ้มันฝรั่งที่ส้มชอบก็นั่นโอ้ไม่เอาเลอะมือเว้ยเดินมาอุ้ยร้อยเดินไปเลยร้อยจะร้อยเดินเลือกเลือกเลือกเสร็จปั๊บแปดร้อยกว่ากดเลยคำนวณฮะราคาเท่านี้เองเหรอเอาอันนี้แหละ <laughs> เกลือเกลือมาหล่น
อยู่อยู่เมืองไทยมันกล่องเท่าไหร่วะไปตี
หกร้อยห้าร้อยหกร้อย
เออเอาซื้อมากล่องนึง
ซึบแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะเราคำนวณผิดหรือเปล่าพอเสร็จปุ๊บนั้นอะค่ะแล้วเขาเขาถามว่าเอาที่ใส่น้ำแข็งด้วยไหมเพิ่มอีกร้อยยี่สิบเออไม่เอาค่ะ ร้อยยี่สิบฉันก็ไม่ยอมสิ
ร้อยยี่สิบเยนก็ไม่เอา เพิ่มประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกบาท
ไม่เอา ไม่เอา no แล้วเขาก็ถอนมาถอนมาก็ยืนอึนอยู่ แบงค์ห้าพันกับแบงค์พันมันเหมือนถ้ามันราคาเท่านี้มันจะต้องทอนเก้าร้อยกว่าถ้าเป็นเงินไทยนะเหมือนเรายื่นแบงค์พันแล้วแบบมันต้องทอนเก้าร้อยกว่าสิ เข้าไปไหนพอหยิบค่อยๆหยิบอ๋อแล้วเขาก็ แคชเชียร์รู้แล้วว่าเราต้องแบบว่าเหมือนแบบ อีนี้ดูดูเงินแน่เลย
ดูเงินก่อน รู้แหละนักท่องเที่ยวอ่ะแบบ เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเห็นแล้วมันแล้วขอโทษนะหยิบแบงค์ไปเนี่ยเหมือนเมืองไทยอ่ะเหมือนกำแบงค์ร้อยเมืองไทยไปแล้วก็ให้เขา ก็แบบอายมากแบบตอนที่ยื่นให้แล้วแบบว่า คลี่ออกมาแล้วก็แบบว่าเขาก็แบบมองหน้า เพราะแบบนางถือไปเหมือนแบบอยู่เมืองไทยอ่ะเหมือนไปซื้อขนมเซเว่นน่ะแล้วก็ยื่นให้เขา แถมมายืนนับตังทอนอีกต่างหาก
มันก็ดูเหมือนลำบากเนาะ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาที่นี่ไง เราก็ต้องสุ่มสี่สุ่มห้าเอาอะไรอย่างนี้
แต่มันสนุกมาก
แต่มันก็สนุก
ชอบเที่ยวเรียวๆด้วยกันกดติดตาม Baipor Good Vibes